สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Liketokill วันนี้ผมจะมาแนะนำไอเทมที่ควรเตรียมก่อนเริ่มกิจ Endless Adventure หรือหลายๆคนเรียกว่ากิจปีใหม่ หรือบางคนเรียกว่ากิจคลาสสี่ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวรอรับชมกันเลยนะ จริงๆข้อมูลตรงนี้ผมได้พูดไปในตัว อาร์ โอ Weekly News แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ไปดูได้ อันนี้จะเป็นการขยายความแล้วกันว่าทำไมเราถึงควรเตรียมพวกนั้นนะครับ โอเค ชิ้นแรกที่เราจะเตรียมก็คือตัวนี้ครับ คอคอครับ คอคอเนี่ยจะใช้ในการออฟเสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ที่แจกในกิจกรรมเนาะ ออฟครั้งหนึ่งจะใช้ ห้า คอคอครับ แล้วเสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะออฟได้ทั้งหมด สาม ช่อง เสื้อ หนึ่ง ชิ้นจะใช้คอคอทั้งหมด สิบห้า แต่ก็ ก็ดูเยอะแล้วเนาะ แล้วใครที่แบบออฟรองเท้า ออฟประดับด้วย ก็นั่นแหละครับ ก็ตามจำนวนที่ใช้นะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นใช่ป่ะ สูงสุดก็อาจจะใช้ถึง เจ็ดสิบห้า คอคอเลยก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าถ้าใครที่บอกว่า เออ ไม่ใช้ตัวเสื้อผ้า สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วเนี่ย ข้ามไปเลยได้ไหม คำตอบคือข้ามก็ได้ครับ แต่ว่าคอคอเนี่ยมันสามารถใช้ในการรีฟอร์มหมวก โอ เอส ได้ครับ อันนี้ผมอ้างอิงข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์นะ หน้าเว็บไซต์เนี่ยเขามีการใส่ข้อมูลการอัปเกรดของหมวก โอ เอส มา เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ ผมจะขึ้นแค่ตัว Medium Grade นะ จริงๆมันมี Low Grade ด้วยครับ คือจะต่างกันยังไง Medium Grade เนี่ยมันจะเป็นเกรดที่แบบดีกว่าเนาะ ส่วนตัว Low Grade เนี่ยก็เป็นเกรดที่ต่ำกว่า ใช้วัตถุดิบน้อยกว่าครับ ตัว Low Grade เนี่ยมันจะใช้ตัวหมวก โอ เอส บวกเก้า ตัว Medium กับ Low ใช้บวกเก้าเหมือนกัน แต่ตัวที่ต่างกันก็คือตัววัตถุดิบตัว Anopart กับ คอคอ แล้วก็ตัว Armor Enchant Stone นะ เออ ไอตัว Armor Enchant Stone นี่เราขอติดไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาพูดอีกทีนึง เราดูตัวจำนวนที่ต้องใช้ก่อนครับ Anopart เนี่ยมันจะใช้แค่ ร้อย อัน แล้วก็คอคอ ยี่สิบ อันนะ สำหรับ Low Grade นะครับ สำหรับ Medium Grade เนี่ยจะใช้ตัว Anopart อยู่ที่ สามร้อย แล้วก็คอคอ หกสิบ อันเนาะ ก็ตัวนี้ได้จากการทำ quest สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ทั้งสองชิ้นเลยครับ ก็ใครที่ไปเดิน quest แบบเนี้ยก็จะมีไว้เนาะ แล้ว ถ้าให้เลือกควรเลือก Medium Grade หรือ Low Grade อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันแล้วแต่คนนะครับ แต่เราจะอธิบายแบบเพิ่มเติมให้ละกัน ตัว Low Grade เนี่ยพอเราใช้ตัว Low Grade มาใช้วัตถุดิบน้อยกว่าก็จริงครับ แต่ว่าค่าอัปเกรดของหมวกเพื่อนๆอ่ะจะหายไปถึงลบห้า นึกออกไหมครับ แล้วเพื่อนๆต้องตีบวกขึ้นไปใหม่ ตัวนี้ไม่สามารถใช้ใบการันตีได้นะ เพื่อนๆต้องตีเองในเกมครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหมวกแบบเขาเรียกว่า Armor Level สอง แล้วมันเป็นแบบ เอ่อ ข้อมูลใหม่แล้วกันเนาะ Armor Level สอง พวกนี้ใช้แร่อีกประเภทหนึ่งในการตีบวก เดี๋ยวเรา ลงลึกให้นะครับ แต่เราข้ามไปก่อน โอเคสำหรับ Medium Grade เนี่ยก็คือมันจะลดแค่หนึ่งอ่ะก็จะต่างกันประมาณนี้หลักๆเนาะระหว่างลบห้ากับลบหนึ่งแล้วถ้าเพื่อนๆมีหมวกที่บวกสิบเอ็ดแบบเนี้ยหมวกบวกสิบเอ็ดอ่ะถ้ามันลบไปแค่หนึ่งอะครับมันจะได้หมวกบวกสิบถูกไหมครับซึ่งมันเป็นคุณสมบัติที่ใช้งานได้เลยสำหรับหมวก โอ เอส นะเออเพราะว่าคุณสมบัติมันจะอยู่ที่บวกสิบแต่ว่าแต่ว่าฟังก่อนหมวก โอ เอส มันไม่ได้จบแค่นี้ครับมันมีการใช้การเกรดเพิ่มก็คือแบบการเพิ่มคุณสมบัติครับเออการเกรดแล้วเราติดไว้ก่อนแล้วกันครับเอาเพื่อนๆรู้ไว้แค่นี้ก็พอการเกรดเนี่ยมันจะทำให้ของเพื่อนๆดีขึ้นครับแต่ว่าการตีบวกที่ติดมาจะเหลือบวกศูนย์เนาะเออถ้าใครจะไปเกรดก็ต้องไปตีบวกขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะเตรียมไว้ทำหมวก โอ เอส หรือว่าไม่ทำก็ได้แต่อย่างไรก็ตามนะหมวกมันแจกในกิจแปลว่าผมว่าตัวนี้ต้องเข้ามาแน่นอนแล้วก็มีข้อมูลหน้าเว็บไซต์อ้างอิงเนาะต่อไปครับตัวที่เราจะใช้ก็คือตัว Barmil Ticket นะครับ Barmil Ticket เนี่ยก็เหมือนกันครับคล้ายๆกับตัวคอคอนั่นแหละมันใช้ในการออฟเสื้อแต่ว่าตัว Barmil Ticket เนี่ยจะใช้ออฟเสื้อ สิบเจ็ดจุดสอง ครับซึ่งมีแจกในกิจเหมือนกันเนาะในกิจเนี่ยก็จะแจกเหมือนตัว สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เลยก็คือแจกทั้งหมด ห้า ส่วนครับแล้วก็ออฟครั้งหนึ่งเนี่ยตัวนี้จะใช้บาร์มิลอยู่ที่ ยี่สิบห้า ต่อ หนึ่ง ช่องเนาะสมมติว่าเราใส่เสื้อเนี่ยเสื้อเนี่ยมันสามารถออฟได้ สาม ช่องแล้วกันเนาะอ่าออฟสามช่องก็จะใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ถ้าใครมีใครที่จะใส่ทั้ง ห้า ส่วนนะก็ชิ้นละ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมเจ็ดสิบห้าคูณห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะก็ค่อนข้างเยอะนะก็เลยแนะนำว่าให้เตรียมเตรียมไว้ครับตัวต่อไปครับ Grey Shard Grey Shard ตัวเนี้ยนะมันจะใช้ในการ reform อาวุธ Thanos ครับให้เป็นอาวุธ Thanos เอ ดี แล้วก็เหมือนจะมีการ reform หมวกมาด้วยนะแต่ถ้าดูในข้อมูลหน้าเว็บไซต์เนี่ยไม่มีการพูดถึงตัวหมวกสักเท่าไหร่ครับดังนั้นหมวกผมว่าอาจจะยังไม่มานะอาจจะยังไม่มานะอาจจะนะอาจจะแต่ว่าที่อยากให้เพื่อนๆเตรียมไว้เพราะว่าตัวนี้มันจะใช้ในการเคาะตัวหมวกหรือว่าอาวุธจากค้อนที่ได้จากกิจกรรมนะครับเคาะครั้งหนึ่งอ่ะมันจะใช้ทั้งหมดสามร้อย Grey Shard ก็ค่อนข้างจะเยอะนะค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าถ้าเราไปฟาร์มจริงๆอ่ะมันได้จากตัวดัน Ghost Palace นะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูสักนิดนึงแล้วกันอ่ะไอ้ดันเนี้ยมันก็จะสามารถ steal ได้นะพอ steal ก็จะได้ Grey Shard มาแล้วก็ลงลงไปเรื่อยๆครับวนไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้ระหว่างกิจไม่มีอะไรเนาะก็เตรียมไว้ครับก็อย่างน้อยสมมติว่ามันจะได้ค้อนมาสามอันใช่ไหมครับเคาะละสามร้อยก็เตรียมไว้ประมาณเก้าร้อยอันนี่คือมินิไมขั้นต่ำเนาะที่แนะนำให้เตรียมไว้ส่วนต่อไปก็คือตัว Shadow Decon ครับ Shadow Decon เพื่อนๆเอ๊ะเอาไปทำอะไรตัว Shadow Decon เนี่ยมันจะใช้ในการ reform ครับ อ่ะดูจากภาพนี้นะครับ เนี่ยเราเอา Shadow Decon นะครับ ไปแลกเป็นตัว Armor Enchant Stone ที่เพื่อนๆเห็นในตัว Reform หมวก โอ เอส เมื่อกี้แหละที่ผมติดไว้นะ เออตัวเนี้ยมันจะใช้ในการแลกเป็นแร่พิเศษครับ แร่แร่ใหม่อะแร่ที่ใช้ในการ Reform โดยเฉพาะ โดย หนึ่ง แร่เนี่ยใช้ หนึ่ง Shadow Decon ครับ แล้วก็เงินอีก สองหมื่น เนาะ ก็เมื่อกี้มันเขียนว่าใช้เท่าไหร่ครับ ร้อย อันถูกไหมครับ เออหนึ่งร้อย อันก็ Shadow Decon หนึ่งร้อย อัน แล้วก็เงินอีกเท่าไหร่ สอง สองหมื่น เออ ก็ใช้เงินเยอะเหมือนเหมือนกันเนาะ แต่ว่าแต่ว่าภาพที่ผมขึ้นให้เมื่อกี้มันมี Medium Grade กับ Low Grade ถูกไหมครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะทำตัว Medium Grade อีกใช่ไหมครับ Medium Grade เนี่ยมันต้องใช้ Low Grade สาม อัน แล้วถึงจะเรียก Medium Grade ได้ หนึ่ง อัน เท่ากับว่าเราต้องใช้ Shadow Decon เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ สามร้อย อันนะ ในการทำหมวก โอ เอส นะ เออ ก็ ก็เยอะนะ เยอะนะ แล้วก็เงินอีกเยอะเลย <laughs> เออ ก็เตรียมไว้ทั้ง ทั้งเงินทั้ง Shadow Decon นะ เตรียมไว้ทั้งสองอย่างครับ สำหรับตัวต่อไปที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือแร่เนาะ ไปหยิบมาเพิ่มแล้ว เออ แร่ตัวนี้มันจะใช้ในการตีบวกของอาวุธเลเวลห้าครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช้แร่ตรงๆนะ มันจะใช้เป็นแร่ผสมกับ Aether Dust หรือว่า Aether Stone เนี่ย ที่ได้จากแมป แมปใหม่อะนะ ในการตีมอน เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันครับ อ่ะเนี่ย มันก็จะดูภาพเนาะ ตัว ตัวแรกก็คือ Ether Decon เนี่ย มันก็ใช้ Ori กับ Aether Dust แบบผสมกันเนาะในการตีบวก เพราะว่าตัวนี้มันจะใช้ในการตีบวกพวกอาวุธที่มีการ reform หรือว่า เอ่อ หมวกที่ได้ทำการ reform มาแล้วนะ เออ มันใช้เป็นแร่ใหม่เลย ตัวอาวุธเนี่ยจะเรียกว่าอาวุธเลเวลห้า ตัวเกราะจะเรียกว่าเกราะเลเวลสองนะ สำหรับการตีบวกของตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนพวกของเก่าๆของเราครับ ของเก่าๆของเราพอตีบวกแตก ถ้าเราใช้พวกโอลิอะไรแบบนี้ของมันจะหายใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาวุธเลเวลห้าเนี่ย มันตีบวกมันจะไม่หายครับ มันจะลดลงแค่สาม ก็คือหมายความว่าเพื่อนๆสามารถตีบวกศูนย์จนถึงบวกสิบ ตีไปเรื่อยๆยังไงของก็ไม่หายแน่นอนครับ แต่ว่ามันแค่อาจจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่เรื่อยๆเนาะ แล้วมันใช้เซนนี่ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ตัวเกาะก็เหมือนกันครับ ตีก็ไม่แตกเหมือนกันก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันขึ้นลงน้อย อันนี้คือในกรณีที่เราใช้โอลิธรรมดาเนาะ แต่ว่าถ้าใครแบบใช้โอลิดีเลย โอลิอย่างดีเลย เป็นโอลิแบบ Enrich อ่า Enrich ตัวนี้เนาะ Enrich เนี่ยเป็นโอลิอย่างดีก็มันก็จะลดเหมือนกัน แต่ว่าจะลดลงแค่หนึ่ง ก็ลดลงน้อยกว่าเวลาตีขึ้นตีลงแบบนี้ ก็จะไม่ต้องกังวลไปเนาะว่าของมันจะหาย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเพื่อนๆได้บวกสิบ แล้วเพื่อนๆจะต้องการบวกสิบเอ็ดแบบเนี้ย บวกสิบเอ็ดนะครับ มีโอกาสแตกทันทีนะ ย้ำนะว่ามีโอกาสแตกทันทีไม่ว่าจะใช้เป็นแร่แครสแร่อะไรนู่นนี่นั่นยังไงก็แตกครับ ต้องใช้ตัว เอ่ น่าจะเป็น Blacksmith Blessing ในการค้ำตีบวกเนาะแต่ตรงนี้ก็ทำใจไว้แล้วกันนะ ใครที่จะบวก สิบเอ็ด หรือว่าถ้าใครไม่ได้บวก สิบเอ็ด ก็เอาแค่บวก สิบ มันก็แรงครับ ยังไงอาวุธเลเวลห้ามันดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ใครที่ต้องการเกรดอะสมมติว่าพอคุณเกรดที่ผมพูดไปก็คือเกรดจากบวก สิบเอ็ด แบบเนี้ยมันก็จะเหลือบวกศูนย์ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าคุณต้องตีบวกขึ้นไปใหม่ครับ แล้วก็คุณเกรดการเกรดเนี่ยมันจะมีเกรดแบบ no grade แล้วก็เกรด D เกรด C เกรด A เกรด B เกรด A เนาะไล่ขึ้นไป แบบเนี้ยทุกครั้งที่เราเกรดอะคุณสมบัติมันจะเพิ่มขึ้น คุณสมบัติที่ได้จากการตีบวกก็เพิ่มขึ้น แต่เพื่อนๆต้องมาตีบวกใหม่เรื่อยๆ ดังนั้นตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเตรียมไว้เพราะว่าโอลิเนี่ยมันจะได้ใช้เยอะมากๆครับเพราะการตีบวกขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆแบบเนี้ยมันใช้เยอะแน่นอนครับสำหรับตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็คือแร่ Aquamarine ครับ Aquamarine กับ Amethyst นะอ่าทำไมต้องเตรียมสองแร่นี้เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเหมือนกันครับแร่ตัวนี้มันใช้ในการเกรดครับก็คือที่เราพูดไปเรื่องเกรดขึ้นเกรด A เกรด B เนี่ยเราดูจากภาพนี้ครับ Aquamarine เนี่ยมันจะใช้ในการเกรดขึ้นเป็นจาก no grade เป็นเกรด D เนาะเออมันก็มีโอกาสแตก แล้วก็มันจะใช้อยู่ที่ประมาณห้า Aether Aquamarine แล้วกันเนาะในภาพเนี่ยมันเป็น Aquamarine แค่อันเดียวถ้าใครที่ต้องการเกรดก็ใช้ห้าอันถูกไหมครับห้าอันก็คูณห้าเข้าไปครับก็ Aquamarine ห้าอันก็เตรียมไว้อย่างน้อยเท่านี้นะแต่ว่าฟังก่อนการเกรดเนี่ยมันมีโอกาสแตกครับถ้าสมมติว่าคุณเกรดไม่ขึ้นเนี่ยเท่ากับว่าวัตถุดิบคุณจะเสียไปครับแล้วคุณก็ต้องไปเตรียมวัตถุดิบใหม่ครับแล้วก็มันมีการเกรดแบบสองขั้นนะมีการเกรดแบบเอ่อใช้วัตถุดิบน้อยกับใช้วัตถุดิบเยอะครับถ้าใช้วัตถุดิบน้อยจะใช้แค่หนึ่งของจะหายนะถ้ามันแตก <laughs> ก็ก็เตรียมใจไว้หน่อยแต่ว่าถ้าใช้ห้าเท่าแบบนี้ก็ของจะไม่หายครับของจะไม่หายแล้วก็โอกาสติดจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดจะเยอะกว่าถ้าจะใช้ห้าเท่าแล้วให้โอกาสติดเยอะที่สุดอ่ะมันต้องบวกสิบเอ็ดนะก็ก็ก็หนักอยู่ครับเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกคือบวกสิบเอ็ดมันมีโอกาสแตกใช่ป่ะแล้วของมันหายต้องใช้ไอ้ตัว Blacksmith Blessing ในการค้ำเนาะแล้วก็จริงๆมันจะมีตัว Blacksmith Blessing ใหม่ด้วยที่เรียกว่า Blaze Aether Dust อ่ะไอ้บรรทัดที่สองนะครับตัวนี้มันก็จะใช้ในการแบบเพิ่มโอกาสในการเกรดได้เนาะใช้ใช้เยอะเหมือนกันครับใช้เยอะเหมือนกันสำหรับใครที่แบบเอาแล้วโทปัสกับ Amber โทปัสกับ Amber เนี่ยตรงนี้จะมีขายที่มอลล็อกเนาะอ่ามอลล็อกก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ครับเนี่ยกดซื้อได้เลยเนี่ยมันจะมาโผล่ใน เอ็น พี ซี ตัวนี้นะตัวโทปัสกับ Amber ที่เป็นแร่ใหม่ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเนาะเออก็ไม่ต้องเตรียมครับเพราะว่าหาซื้อได้หรือใครจะเตรียมก็ได้นะแต่ซื้อเอาเถอะมันรกคลังครับสำหรับแร่ Amethyst กับ Aquamarine นะที่เราพูดไปอ่ะวิธีหาที่ง่ายที่สุดนะจากการ test ของผมแล้วก็คือการลงดันโอนการ์ดแฮมครับได้ยินไม่ผิดนะโอนการ์ดแฮมก็คือ โอ จี อ่ะ โอ จี ธรรมดาดันที่เป็นที่เขาเรียกว่าบอสกบแดงกบเขียวเออแค่นี้เนาะหรือว่าเป็น Advanced Old Guard Ham ก็ได้เป็นกบเขียวตัวนั้น พอพอเราฆ่าบอสเสร็จอะให้เราเดินไปที่ห้องสมบัตินะเดี๋ยวผมขึ้น footage ให้ดูแล้วกันครับ เนี่ยฆ่าบอสเสร็จแล้วก็รีบเดินลงไปที่ห้องสมบัตินะ แล้วก็เปิดตัวกล่องสมบัติครับจะได้แร่ Aquamarine กับ Amethyst แน่นอนอยู่แล้วนะอย่างน้อยรอบละประมาณ หนึ่งถึงสอง อันอะแต่มันชัวร์กว่าถ้าเราไปฟาร์มอะไรแบบนี้โอกาสได้มันน้อยครับมัน drop ยาก แนะนำว่าวิธีนี้ดีที่สุดนะ แล้วก็ที่ควรเตรียมอีกอันนึงก็คือตัว Silver Wine หรือมะละกอนะอ่าไม่มีเดี๋ยวดูในตลาดแล้วกันอ่านี่ Silver Wine นะ Silver Wine ถ้าซื้อตอนนี้มันจะตกประมาณ หกสิบแปด หกสิบเก้า บาทเพราะว่าตอนนี้ใช้แค่คำว่าตอนนี้นะวันที่ผมอัดคลิปเนาะตัว Silver Wine เนี่ยมันถูกมากครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีตัว Pro Spending เข้ามาก็คือใช้จ่ายเออบางคนเขาก็ดึง Silver Wine มาไว้อะครับแล้วก็เพื่อจะทำตัว Pro Spending ใช้จ่ายเนาะแล้วก็มันมีโปรตัวที่เรียกว่าโปร Top Up เออแต่โปร Top Up นี่ อาจจะไม่ทันอ่ะโปรเติมอ่ะหลายๆคนอาจจะไม่ทันแต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นนะตัวโปรเติมเนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นตัวไต่หอคอยได้ตัวเป่ายิงฉุบอะครับแล้วมันมีโอกาสได้ใบตีบวกสำหรับใครที่เขาทำโปร spending แบบเนี้ยเขาจะได้โปรตีบวกไปด้วยนะทำให้ตัว Silver Wine อ่ะจะถูกมากดังนั้นก็อยากแนะนำให้เตรียมไว้ครับเตรียมไว้เนาะเออตอนนี้มันยังถูกอยู่เดี๋ยวช่วงกิจมาจะขึ้นไปถึงเจ็ดสิบห้าบาทเลยตอนนี้ประมาณหกสิบเก้าเนาะ ก็ ไม่ไม่แพงไม่แพงอ่ะทำไมถึงต้องเตรียมใช่ไหมครับตัว Silver Wine ต้องบอกว่าในกิจเนี่ยมันจะมีการใช้ Silver Wine Consume อยู่ที่ตัวละครหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ Silver Wine ครับก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าคุณซื้อเต็มนะแต่ว่าถ้าใครซื้อตอนนี้มันกล่องละหกสิบเก้าบาทใช่ไหมครับหกสิบเก้าคูณสิบห้าได้อะไรกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่ง อ่ะก็จะเหลือแค่พันเดียวประมาณ หนึ่งพันสามสิบห้า บาทเนาะก็จะ save มาประมาณห้าร้อยเลยใครที่ซื้อวันนี้เนาะ เออก็อยากให้เตรียมเตรียมไว้ครับเพราะว่ามันใช้เยอะแน่นอนครับนี่คือต่อตัวละครนะตัว Silver Wine ถ้าใครที่จะทำหมวก โอ เอส ด้วย คุณต้องใช้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเพิ่มขึ้นมาก็เป็น สามร้อยอ่ะก็ก็ก็เป็น สองพัน บาทก็หนักอยู่นะเออนี่ก็แล้วแต่นะว่าใครจะซื้อไม่ซื้อแต่ว่าแนะนำอย่างน้อยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ Silver Wine อยากให้เตรียมไว้ครับอยากให้เตรียมตัวเซนนี่ไว้ด้วยเพราะว่าที่เพื่อนๆเห็นก็คือการไม่ว่าจะเป็นการเกรดการ reform อะไรพวกนี้การตีบวกอะไรพวกนี้มันใช้เงินเยอะมากครับเห็นไหมไอตัวที่แบบแลกหินน่ะก็ครั้งละแสนน่ะ จากเอา Shadow Deacon ไปแลกนั้นก็ครั้งละหมื่น แลกแร่ที่ใช้เกรดก็ครั้งละแสนโอ้โหใช้เงินเยอะมากดังนั้นตัวเซนนี่อยากให้เตรียมเตรียมไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะหาไม่ทันในช่วงกิจ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับไอเทมที่ผมเลือกมานะถ้าเพื่อนๆมีชิ้นไหนที่อยากแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะเผื่อว่าผมตกหล่นไปเพราะว่าอันนี้มันมาจากการตัดสินใจแล้วก็การคิดของผมคนเดียวนะมันอาจจะพลาดได้เนาะแล้วก็สุดท้ายเลยสุดท้ายเลยใครที่จะเล่นกิจกรรมรอบนี้เนาะอย่าลืมไปลงทะเบียน Register ไว้ก่อนนะครับที่หน้าเว็บไซต์เลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะครับ ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนไว้คุณจะพลาดอะไรหลายๆอย่างเลย โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Liketokill ด้วยนะครับผม วันนี้ Liketokill ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ